ลูกนกฮูกสวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านหนังสือเสียงเพื่อคนพิการทางสายตากันนะคะสำหรับวันนี้จะมาอ่านเรื่อง โรงพยาบาลร้างกลางกรุงค่ะ โรงพยาบาลร้างที่ถูกปิดตัวมามากกว่า 10 ปี ด้วยปัญหาการโดนฟ้องโดยไม่ทราบสาเหตุ หลังจากที่ถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างไม่นาน เหล่าผู้คนก็มักพบเจอความหลอนณที่แห่งนี้ ความเฮี้ยนก็เลื่องลือบอกต่อๆกันมา ในตอนกลางวันยังมีผู้คนสัญจรไปมา และใช้หน้าบริเวณโรงพยาบาลเป็นที่จอดรถ แต่พอเข้าไปด้านในของโรงพยาบาล บรรยากาศที่สัมผัสจะเปลี่ยนไป ข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ เตียงคนไข้รถเข็นที่ยังอยู่ในห้องผู้ป่วย ห้องเย็นหรือห้องเก็บศพยังมีป้ายของผู้เสียชีวิตติดอยู่ ห้องคลอดเด็กที่มักได้ยินเสียงร้องในยามค่ำคืน ห้อง ICU ยังคงมีเตียงวางอยู่เรียงราย มักมีผู้คนพบเห็นเงาดำวิ่งผ่านบริเวณนั้น ห้องเลี้ยงเด็กมักได้ยินเสียงเด็กหัวเราะและรู้สึกเหมือนมีมือเด็กมาจับที่แขน โรงพยาบาลร้างแห่งนี้กว้างขวางและมีห้องเป็นจำนวนมาก และทุกห้องของโรงพยาบาลนี้ล้วนมีผู้พบเจอเรื่องราวแปลกๆมาแล้วทั้งสิ้น ล่าสุดได้มีทีมงานมาถ่ายทำภาพยนตร์ในที่แห่งนี้ หนึ่งในทีมงานได้เล่าให้ฟังว่า เขาได้เจอวิญญาณของหญิงสาว ที่ยืนร้องไห้ซึ่งร่างกายนั้นเต็มไปด้วยเลือด ภาพถ่ายที่ถ่ายติดเงาของคน ซึ่งวันนั้นผู้ถ่ายได้ยืนยันว่ามีทีมงานอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น และเหตุการณ์อื่นๆที่ผู้คนได้พบเจออีกมากมาย กับเรื่องราวเรื่องเล่าทั้งหมดนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ลูกนกฮูกขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ สู้ๆนะคะ